ยังไม่ได้พร้อมหรอกแต่ว่าต้องเริ่มแล้วเพราะว่าล่วงเลยเวลามา10กว่านาทีแล้วนะคะ ก็สวัสดีน้องห้องสดแล้วก็ทางบ้านด้วยนะคะทุกคนเลยวันนี้เดี๋ยวมา overview กันก่อนว่าเทอมนี้เรียนอะไรบ้างก็คือเจอคำนวณตลอดทั้งเทอมนะคะเคมีม.4 เทอม2ดูผ่านๆเหมือนจะเรียน1เรื่องแต่ว่าจริงๆแล้วเขาแยกออกเป็น3เรื่องในเทอมนี้นะคะซึ่งสานต่อจากเทอมที่แล้วที่เรียนไปแล้ว3บทนะคะบทนี้คือบทที่4จะเป็นเรื่องโมลและสูตรเคมีซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดแหละสำหรับเทอมนี้นะคะก็คือเรื่องของโมลนะคะถ้าเกิดว่าโมลไม่ได้ จะไม่ได้ไปตลอดม.5 เทอม1เทอม2และม.6 เทอม1ก็คือจะไม่ได้แล้วแหละเคมีก็จะไม่ไหวแล้วคือเพราะฉะนั้นการมาเริ่มต้นเรียนเพิ่มเติมเรียนพิเศษ สำหรับเทอมนี้ถือว่าไม่สายเกินไปแล้วก็เหมาะที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ในบทที่4เราจะเน้นไปที่ เรื่องของโมลซึ่ง เราจะเกริ่นนำเรื่องมวลอะตอมก่อนนะคะแล้วตามด้วยโมลและสูตรเคมีก็คือเริ่มใกล้เคียงกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆพอมาถึงบทที่5นะคะจะเป็นเรื่องของสารละลายเราจะต้องเรียนเกี่ยวกับความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยต่างๆซึ่งสูตรจะมาเต็มนะคะและก็เรื่องการเตรียมเจือจางและผสมสารละลายซึ่งจะมี concept ในเรื่องของโมลนั่นเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นบทที่4ต้องแม่นไปก่อนเพราะฉะนั้นพี่คงจะใช้เวลากับบทที่4ค่อนข้างเยอะกว่า ในบทที่5นะคะ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องสมบัติบางประการของสารละลายนั่นคือสมบัติ colligative ก็จะมีสูตรให้ท่องอีกซึ่งท่องสูตรได้ทำได้แค่นั้นเลยง่ายๆและในบทสุดท้ายบทที่6นะคะเป็นบทปริมาณสารสัมพันธ์ก็คือเรียกว่าใกล้เคียงกับ การใช้งานจริงๆในระดับอุตสาหกรรมระดับ ห้องปฏิบัติการระดับทางการแพทย์นะคะได้หมดเลยเริ่มใกล้เคียงกับชีวิตจริงเรามากขึ้นและบทนี้เองที่จะเป็นบทที่ออกข้อสอบเยอะที่สุดนะคะ ในการสอบแข่งขัน ดอกจันไว้อย่างนี้ ก็จะมีเรื่องปฏิกิริยาเคมีสมการเคมีการคำนวณปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมีนะคะ หัวใจของมันจะอยู่ตรงนี้การคำนวณปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมีสารกำหนดปริมาณ และผลได้ร้อยละนะคะ ส่วนที่ดอกจันเป็นส่วนที่สำคัญจำเป็นและต้องไปต่อนะคะก็ overview กันประมาณนี้นะคะตอนนี้ที่โรงเรียนเราเนี่ยน่าจะไปถึงแบบ ประมาณโมลเตรียมตัวไปสูตรเคมีอะไรอย่างนี้แล้วแหละแต่ไม่ต้องกังวลนะคะคอร์สนี้กรุ๊ป B นะคะกรุ๊ป B สอนโดยพี่หวานเองก็คือขึ้นรถไฟ High Speed Sky Train นะคะตลอดไม่เพียงแค่พูดเร็วคือสอนเร็วด้วยนะคะแต่ว่าคนที่เคยเรียนมาแล้วไอซ์คิดว่าพี่เร็วเกินไปไหม พอได้ไม่กล้าตอบหรอกถ้าเร็วเกินไปก็ไม่กล้าพูด ไม่เป็นไรนะคะถ้าเร็วเกินไปยกมือบอกได้นะคะแล้วก็น้องใหม่ของเราน้องเล็กของเรานะคะเฟเฟถ้า ไม่ทันไม่ไหวยังไงเรียกนะลูกอย่าอายนะคะเรียกเลยนะคะเป็นน้องอยู่ม.ต้นแต่น้องอยากสอบแข่งขันเข้าเตรียมรวมถึง สอบสอวนเนาะก็ เลยมาเรียนกับพี่ๆนะคะถ้าเกิดไม่ทันยังไงก็เรียกได้ตลอดเวลานะคะเดี๋ยวเราจะไปที่บทเรียนของเราแล้วนะคะทุกคนเอาชีทขึ้นมานะคะ